ใช้ไม่รู้กี่เขาเนี่ยช่วยให้ผิวกระจ่างใสอย่างบอกว่ามันดีมากๆ สวัสดีค่ะทุกคน welcome back to my channel นะคะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยทุกคน คือห่างหายไปนานมากนะคะ วันนี้นะคะไอจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ไอเทมที่ทำให้เราผิวขาวใสสุขภาพดีนะคะ ในเซเว่นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็เป็นไอเทมทั้งหมดนะคะ ที่ไอเนี่ยไปลองใช้มาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันแต่ละตัวเลยค่ะว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไง มาเริ่มกันด้วยตัวแรกเลยค่ะ มันคือสิ่งนี้ทุกคน คือสิ่งเนี้ยไอพูดทุกคลิปเลยนะคะ ที่ตั้งแต่ไอทำ YouTube มา คือมันคือผงขัดผิวของสุภาภรณ์นะคะ คือมันดีมากจริงๆทุกคน ไออ่ะจะชอบใช้อันนี้ขัดผิวนะคะ คือมันเป็นผงขมิ้นนะคะ ถ้าไอเข้าใจไม่ผิด คือไออ่ะพูดตรงๆว่าใช้ไม่รู้กี่ซองแล้วก็ไม่รู้คือใช้เยอะมากตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะคะ ตอนที่ผิวคล้ำแดดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทาครีมกันแดดแล้วก็ไม่ได้บำรุงตัวเองไอก็ใช้สิ่งเนี้ยมาตลอดเลยทุกคน ก็คือวิธีใช้นะคะ ก็คือเราแค่ผสมน้ำใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็ถูๆ แล้วก็ ขัดไปเลยทุกคน ขัดขัดขัด คือมันจะทำให้ผิวเราอะค่ะ กระจ่างใสขึ้นจริงๆ แต่ว่า เราก็ต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้วันสองวันแล้วก็จะหวัง แล้วเราก็จะหวังว่าแบบ เอ้ย มันต้องดีขึ้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็เราจะต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ คืออายอะใช้มาไม่รู้แบบ กี่สิบกว่าซอง ไม่รู้ถึงร้อยหรือยัง เพราะว่าใช้เยอะจริงๆนะคะ ใช้ตั้งแต่มัธยมมาทุกคน แต่ถ้าจะไม่ผิดไอรู้สึกว่าเขาอาจจะมีผงขัดหน้าด้วย ซึ่งไอก็ใช้เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากลองไปตำตัวนี้เลย คือมันดีมาก ถ้าใครอยากผิวกระจ่างใสนะคะ ไปลองเลยค่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ไอรู้สึกเลยว่ามันทำให้ผิวไอเนี่ยใสขึ้น สุขภาพดีมากขึ้น เรียบเนียนมากขึ้นนะคะ มันคือสิ่งนี้เลยทุกคน นี่ Vida Gluta Max แล้วก็ Collagen คิว สิบ นะคะ คือสองตัวนี้เนี่ย ไอจะบอกว่าไอรู้สึกว่ามันทำให้ผิวไออ่ะดีขึ้นจริงๆ เพราะว่าคือไอเพิ่งไปเจอเพื่อนมาทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนไอก็ทักว่า เอ้ย ไปทำอะไร ทำไมผิวใสขึ้น ทำไมผิวดูแบบมีออร่าขึ้นอ่ะทุกคน ไอก็เลย รู้สึกว่า เอ๊ะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรยกเว้นทานตัวนี้นะคะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยไอทานสองตัวนี้เพิ่มขึ้นมาจากดูแลตัวเอง step อื่น คือ step อื่นไอก็ทำแล้วก็มีสองตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ทานสองตัวนี้มาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะ อย่างที่ไอบอก แล้วก็คือแบบเขาเห็นผลได้ดีมากๆเลยทุกคน ตัว Gluta Max ตัวนี้นะคะ เป็นกลูต้าที่ขายดีอันดับหนึ่งในเซเว่นเลยนะทุกคน แล้วคือเขาเนี่ยช่วยให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ โดยที่เขาเนี่ยมีส่วนผสมของกลูต้าพรีเมียมนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้คือ I love มาก แล้วก็ตัวนี้เลยทุกคน คอลลาเจน คิว สิบ นะคะ คือไออาจจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผิวเราอิ่มฟูนุ่มลื่นมากๆเลยทุกคนจากที่ไอได้ลองทานมานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีสารสกัดจากไตรเปปไทด์คอลลาเจนนะคะ ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะทุกคน แบบการดูดซึมอะค่ะมันทำได้ดีมากขึ้น แล้วก็จากที่ไอทานมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอรู้สึกเลยว่า เอ้ย ผิวไอมันดูแบบอิ่มฟู ดูสุขภาพดี แล้วก็ลื่นนุ่มมากยิ่งขึ้นเวลาเราทาครีมหรือว่าสัมผัสผิวเราไปเนี่ย คือจะรู้เลยอะทุกคนว่าแบบ เออ มันลื่นจริงๆ มันนุ่มมากขึ้น ที่ไอทานสองตัวเนี้ยคู่กันนะคะ คืออายอะรู้สึกเลยว่าผิวอายดีขึ้น กระจ่างใสขึ้น รอยจุดด่างดำก็ลดลงนะคะ คือทุกอย่างอะค่ะ มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยอะทุกคน จนแบบเพื่อนทัก ครอบครัวทักอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบอายไปเจอใครอะค่ะ เขาก็ทักอายว่า เอ้ย ไปทำอะไรมาช่วงนี้ทำไมผิวดูแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบอยากจะแนะนำทุกคน แต่ว่าไอก็ต้องบอกนะคะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ให้ทานสองตัวนี้คู่กันนะคะ เพราะว่ามันจะเห็นผลทุกมิติทุกแบบทีทุกท่าทุกเขาเรียกว่าอะไรอะทุกอย่างเลยอะทุกคน ถ้าเราทานคู่กันนะคะ มันก็เหมือนไปเสริมกันนะคะ ตัวหนึ่งช่วยให้ผิวกระจ่างใส ตัวหนึ่งช่วยให้ผิวอิ่มฟูนุ่มลื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือต้องทานคู่กันนะคะ แล้วผิวจะดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าไอโมว่าแบบเอ้ยกินจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงอะไรยังไง ทุกคน ไอมีโชว์ว่า ไอกินจริงๆ นี่ คือไอซื้อมากินจริงๆ เพราะว่าแบบชอบมากยิ่งตอนที่เขามีโปรคือไอแบบไปตุนมาเลยทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่ากินแล้วแบบมันดีเห็นผล ก็เลยตุนมาแบบนี้เลยอะทุกคนก็ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอนะคะ ก็ถ้าเป็นซองเล็กเนี่ยก็คือสามารถซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะ ทุกสาขา แต่ว่าถ้าเป็นซองใหญ่เนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่บูธแล้วก็วัตสันนะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยนะคะทำให้ผิวพรรณเนี่ยดีขึ้นไอแนะนำ Gluta Max แล้วก็ Collagen คิว สิบ สองตัวนี้เลยนะคะ ตัวช่วยที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูดีดูใสขึ้น แบบคุ้มค่ากับ Product แล้วก็คุ้มค่ากับราคาจริงๆนะ ตัวต่อไปที่ไออยากแนะนำนะคะ มันคือสิ่งนี้ทุกคน คือสิ่งเนี้ยมันคือเกลือขัดนะคะ แต่ว่าไอจะบอกว่าเกลือตัวเนี้ยมันจะเป็นเกลือเม็ดเล็กมากทุกคน ซึ่งแบบมันไม่บาดผิวเลย แล้วกลิ่นหอมมาก คือเวลาที่เราสครับผิวอะค่ะ แล้วตัวไหนที่มันเม็ดค่อนข้างใหญ่อะเราจะไม่ค่อยอยากสครับอายเป็นหนึ่งในนั้นทุกคน ยิ่งตัวที่มันแบบเม็ดใหญ่มาก ยิ่งสครับมันยิ่งบาดผิวทุกคน คือแบบขัดขัดขัดไปแบบโหรู้สึกเจ็บผิวมาก แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นเลย แล้ววิธีการใช้ของอายนะคะ ก็คืออายเนี่ยจะเทน้องเขาลงไป แล้วก็บีบ body wash ก็คือตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวครีมอาบน้ำผสมกับอันนี้ถูๆ แล้วก็ปาดเลยทุกคน แล้วคือแบบมันจะให้ feel ที่แบบ ทั้งหอมแล้วก็ได้ทำความสะอาดผิวแบบล้ำลึกจริงๆอะเพราะว่ามันมีเนื้อสครับอยู่ด้วย คือไอแนะนำเลยทุกคน เพราะว่าไออะรู้สึกเลยว่าหลังจากที่ไอสครับตัวนี้ค่ะ ใช้คู่กับ ตัวสบู่อาบน้ำมาทุกคนมันทำให้ผิวอะมันดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนแบบมันเอา dead cell ออกได้ดีอะทุกคนตัวสุดท้ายที่อายอยากแนะนำนะคะ มันคือสิ่งนี้เลยทุกคน นี่สบู่นะคะของใครนะดาราคนหนึ่งเบนเน็ตของใครนะ บุ๋มปนัดดาป้าถ้าไอจำไม่ผิด คือตัวเนี้ยไอเห็นคนใช้เยอะมากทุกคนแล้วไออะก็ เลยลอง ก็คือเห็นคนใช้เยอะอะทุกคนไอก็เลยแบบไปลองมาเคยจะบอกว่ามันดีมากๆ อันนี้เป็นก้อนใหม่นะคะทุกคนก้อนเก่าไออยู่ในห้องน้ำ ซึ่งนี่ไอแกะให้ดูเลย คือไออะจะบอกว่า อันนี้รีวิวตามความเป็นจริงทุกอย่างอะทุกคน คือ ทุกตัวด้วยที่รีวิวอะคือรีวิวตามจริงหมด วิธีใช้ก็คือเอาง่ายๆเลยทุกคน เทน้ำใช่ไหมแล้วก็ถูถูๆแล้วก็เอามาถูเลย แล้วเราฟอกทิ้งไว้ทุกคน คือเวลาไอใช้นะคะไอจะฟอกทิ้งไว้ประมาณห้านาที ถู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 แล้วก็ฟอกทิ้งไว้นะคะ ระหว่างที่เราฟอกมันจะรู้สึกเลยว่ามันจะแบบยิบยิบนิดนึงนะคะ แต่พอเราล้างออกเนี่ย มันก็ไม่ได้ยิบแล้ว แต่ว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือผิวมันจะค่อนข้างแห้งนิดนึง แล้วก็เอียดนิดนึงนะคะสำหรับที่ไอใช้มานะ แต่ไอไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นยังไง พอใช้เสร็จปุ๊บคือไอจะโบกครีมหนาๆเลยทุกคน คือแบบโบกไปเลยในสิ่งที่เราชอบใช้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันบำรุง หมายถึงโลชั่นที่เราใช้นะ แล้วก็โบกไปเลยทุกคน แล้วก็คือไออะทำอย่างเงี้ยประจำเช้าเย็นเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาร์คทิ้งไว้อะไรเงี้ย ทุกคนเชื่อไหมว่ารอยอะคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ไอไปว่ายน้ำ ตรงนี้กับตรงนี้มันคนละสีกันเลย แล้วพอไอโบกทิ้งไว้อะทุกคน แล้วก็ทาครีมโบกมาร์กสบู่อันนี้ทิ้งไว้เวลาอาบน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็โบกครีมกลับ แล้วก็โบกอันนี้เวลาอาบน้ำแล้วก็โบกครีมต่อ ทุกคนคือมันกลับมาใสขึ้นเลย นี่ทุกคนให้ดู เห็นไหมว่ามันแบบเท่ากันเลย คือถ้าอยากประหยัดนะทุกคน อาจจะตัดครึ่ง เนี่ย ตัดฟึกครึ่ง เพราะว่าเวลาเราใช้สบู่เนี่ยเวลาเราฟอกเราโบกอะเนาะ มันจะหมดค่อนข้างเร็วนะคะ ก็แนะนำว่าให้ตัดครึ่งปุ๊บ หรือใครอยากตัดเป็นห้าส่วนก็ได้นะคะ แล้วก็แบ่งมาใช้แล้วก็โบก ดีมากทุกคนสบู่ของเบนเน็ตนี่นะคะก็คือไอเทมทั้งหมดนะคะที่ทำให้เราผิวกระจ่างใสขึ้นได้จริงนะคะในเซเว่นที่อายอยากแนะนำทุกคนนะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะทุกคน คือทุกอย่างที่อายมาพูดนะคะ คืออายลองใช้มาแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเห็นผลกับตัวอายก็เลยมาแนะนำแล้วก็บอกต่อทุกคนนะคะนะคะ ก็เป็นทั้งหมดไอเทมนะคะที่อายใช้จริงๆนะคะ จากในเซเว่นแล้วก็รู้สึกว่ามันเห็นผล แล้วก็เลยอยากมาบอกต่อทุกคนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ channel ของอายด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอายจะกลับมาทำคลิปบ่อยๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ใครอยากดูคลิปประมาณไหนก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ วันนี้อายไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ